รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดยมาแยกแลกยิ้ม แยกขยะก่อนทิ้ง สร้างรอยยิ้มให้ชุมชน ที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันปวีณาสิงห์บูรณา นี่คือรายการโลก 360 องศาค่ะ คุณผู้ชมคะ เราอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ แถวๆสแกนดิเนเวีย นี่คือประเทศที่ธนาคารโลกบอกว่ามีความง่ายที่สุดแล้วค่ะ ในทวีปยุโรป ถ้าหากว่าอยากดำเนินธุรกิจ นี่คือหนึ่งในประเทศที่มีความร่ำรวยที่สุดในโลก และนี่คือสุดยอดของประเทศที่ผู้คนมีความสุขที่สุดในโลกค่ะคุณผู้ชม แหมอะไรจะดีขนาดนั้นคะ วันนี้ค่ะ โลก 360 องศาเสนอเป็นตอนที่ 2 ชื่อตอนว่าเดนมาร์กดินแดนแห่งโคนม สายลมและทุ่งหญ้า เดนมาร์กเป็นประเทศที่ไม่มีเทือกเขาสูงชัน มีเพียงเนินเขาสลับกับที่ราบกว้างใหญ่ ทำให้บริเวณแถบนี้เหมาะสมอย่างยิ่งกับการทำปศุสัตว์ ชาวเดนมาร์กนับเป็นชนชาติแรกๆค่ะคุณผู้ชม ที่รู้จักการดื่มนมวัว เพราะรู้ถึงคุณประโยชน์ของน้ำนมวัวที่ดีต่อสุขภาพ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ วิทยาการทางด้านการเลี้ยงโคนมในประเทศเดนมาร์กนั้น จึงมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน และมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง คุณผู้ชมคะ ชาวเดนมาร์กนั้นถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ในการที่พวกเขาเนี่ยเลือกใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม แล้วก็ทรัพยากรที่พวกเขามีอยู่ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ พวกเขาจะฝึกฝนจนเกิดความเชี่ยวชาญ เกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็เกิดเป็นทักษะในการที่จะพัฒนาต่อยอดไปสู่สิ่งต่างๆได้ ตัวอย่างแรกที่จะหยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้เห็น คือนี่ค่ะ ธุรกิจการเลี้ยงโคนม เดนมาร์กเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมการเลี้ยงโคนมที่ก้าวหน้าและทันสมัยมากที่สุดในยุโรปค่ะคุณผู้ชม โดยเป็นผู้นำอันดับต้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะขยายพันธุ์ การเลี้ยงโคนม และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากน้ำนมอีกด้วยนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่านมวัวที่คนไทยดื่มกินอยู่ทุกวันนี้ มีจุดเริ่มต้นมาจากชาวเดนมาร์กที่ชื่อว่า นิลส์กุนนาซันเดอร์กอร์ด ผู้เชี่ยวชาญด้านปศุสัตว์จากประเทศเดนมาร์ก ซึ่งเขาได้เข้ามาสร้างระบบและวางรากฐานการเลี้ยงโคนมในประเทศไทย
ที่มาของฟาร์มโคนมเนี่ยฮะก็ต้องเรียกว่าเป็น สืบเนื่องมาจากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรานะคะที่เสด็จเยือนเดนมาร์กอย่างเป็นทางการใน ปี 1960 นะคะในยุคนั้นเนี่ยท่านได้เสด็จไป ทรงงานและเห็นถึงความก้าวหน้าในสาขานี้ของชาวเดนมาร์ก แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเราลองคิดย้อนไปว่าในยุคนั้นเนี่ยคนไทยไม่กี่คนที่จะรู้จัก ดื่มนม นะคะ ชาวไทยส่วนใหญ่ก็ยังตัวเล็กๆนะคะ ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ทรงมองเห็น ประโยชน์เรื่องของโภชนาการของคนไทย แล้วก็ได้พบกับเทคโนโลยีของทางเดนมาร์กที่เนี่ยนะคะก็ได้ มีการนำเทคโนโลยีอันนี้นะคะกลับไป ใช้ที่เมืองไทยโดยทางรัฐบาลเดนมาร์กถวายโครงการนี้เป็น เรียกว่าแก่ประเทศไทยเลยสืบเนื่องมาจากการเสด็จเยือนเดนมาร์กในครั้งนั้นนะคะ
คุณประโยชน์ของนมยังช่วยแก้ปัญหาทางด้านการขาดสารอาหารของเด็กไทยในสมัยก่อนได้ ส่งผลให้เรานั้นเป็นชาติแรกในอาเซียนนะคะ ที่สามารถแก้ปัญหาการขาดสารอาหารในวัยเด็กได้อีกด้วย และโครงการนี้ยังถือเป็นเครื่องมือในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและเดนมาร์ก และยังนำมาซึ่งความร่วมมือในหลาย ๆ มิติอีกด้วยค่ะ ความสัมพันธ์ในระดับต่างๆ ระหว่างประเทศไทยและประเทศเดนมาร์กนั้นดำเนินมาอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม และทุกวันนี้เรามีสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโคเปนเฮเกน ซึ่งทำหน้าที่ในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ รวมถึงการดูแลคนไทยในเดนมาร์กซึ่งมีอยู่นับหมื่นๆคน ในขณะเดียวกันก็มีชาวเดนมาร์กเดินทางมายังประเทศไทยอีกประมาณเกือบ 200,000 คนต่อปีเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วสายการบินไทยก็บินตรงจากกรุงเทพไปยังโคเปนเฮเกนอีกด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย กระทรวงพลังงาน
คุณผู้ชมคะ ด้านหลังนี้คือคริสเตียนบอร์กพาเลสหรือว่าพระราชวังคริสเตียนบอร์ก พระราชวังแห่งนี้ปัจจุบันได้กลายเป็นที่ทำการของรัฐสภาเดนมาร์กค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะคุณผู้ชม เคยโด่งดังเมื่อครั้งที่เหล่าบรรดานักการเมือง ท่านรัฐมนตรีทั้งหลายแหล่ต้องปั่นจักรยานเพื่อเข้าไปทำงาน เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดด้านในค่ะ พระราชวังคริสเตียนบอร์ก เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเดนมาร์ก สร้างขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 และปัจจุบันนี้คือที่ทำการของรัฐสภา สถานที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยมีภาพของเหล่านักการเมือง และท่านรัฐมนตรีทั้งหลายของเดนมาร์กพากันปั่นจักรยานมาประชุมที่สภาแห่งนี้ จนกลายเป็นข่าวโด่งดัง แล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นภาพที่แปลกตาอยู่บ้างสำหรับชาวต่างชาตินะคะ แต่ว่าสำหรับชาวเดนมาร์กแล้ว เขาถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ เพราะคนที่นี่เขาตระหนักดีว่า จักรยานคือพาหนะที่สะดวกที่สุด และคุ้มค่ามากที่สุดแล้วค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือหอคอยที่มีความสูงถึง 100 กับอีก 6 เมตร นับเป็นหอคอยที่สูงที่สุดของกรุงโคเปนเฮเกน แล้วก็เพิ่งเปิดให้เข้าชมเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ดังนั้นพวกเราทีมงานโลก 360 องศา ก็ถือว่าโชคดีค่ะ ที่เดินทางมาที่นี่ในช่วงที่เขาเปิดให้เข้าชมพอดี ว่ากันว่าชาวเดนมาร์กที่มีโอกาสได้มาที่นี่แล้วก็ยังถือว่ามีจำนวนไม่มากค่ะ คุณผู้ชมคะ เมื่อขึ้นมาข้างบนหอคอยนี้แล้ว เราก็จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงโคเปนเฮเกนได้ครบทั้ง 360 องศาเลยนะคะ เขาจะมีมุมอยู่ทั้งหมดเนี่ย4ด้านด้วยกัน ซึ่งแต่ละมุมแต่ละด้านเนี่ยนะคะ เขาจะมีป้ายบอกนะคะว่าสถานที่สำคัญเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่นบอกว่าศาลาว่าการอยู่ตรงไหน พระราชวังอยู่ตรงไหน หอสมุดอยู่ตรงไหนบ้าง มีพิพิธภัณฑ์ดีๆอยู่ตรงไหนบ้าง ขึ้นมาบนนี้ก็จะได้รู้คร่าวๆนะคะว่าสถานที่สำคัญที่มาแล้วเนี่ยไม่ควรจะพลาดเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง แต่คุณผู้ชมคะ มีเรื่องหนึ่งค่ะที่ดิฉันแอบสังเกตแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียว นอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ ในป้ายเนี่ยจะมีบอกว่ามีโรงไฟฟ้าตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง ข้างบนนี้มีทั้งหมดเนี่ยที่มีป้ายบอกอยู่นะคะ มีทั้งหมด 5-6 โรงไฟฟ้าด้วยกัน ความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือว่าโรงไฟฟ้าในกรุงโคเปนเฮเกนนี้ตั้งอยู่ในเมืองเลยค่ะ น่าสนใจนะคะว่าเขามีวิธีการจัดการอย่างไร ที่ให้โรงไฟฟ้าสามารถอยู่คู่กับชุมชนเมืองได้ ย้อนกลับไปในปีคศ 1973 เมื่อโลกเผชิญกับวิกฤตการณ์น้ำมันครั้งใหญ่ ซึ่งในขณะนั้นเดนมาร์กก็พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าในประเทศนี้ใช้เชื้อเพลิงจากน้ำมันเป็นหลักค่ะ จึงทำให้ได้รับผลกระทบมาก รัฐบาลได้มีการออกนโยบายมาเพื่อจะแก้ปัญหาต่างๆ รวมถึงการขึ้นภาษีน้ำมันที่สูงลิ่ว เพื่อลดการใช้น้ำมันให้น้อยที่สุด และเหตุการณ์ในครั้งนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้รัฐบาลของเดนมาร์กนั้น มีนโยบายที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านพลังงานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด เทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลม ประเทศเดนมาร์กนั้นมีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะ เพราะด้วยทำเลที่ตั้งทำให้มีปริมาณลมที่มีความแรงสม่ำเสมอ เพียงพอต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตลอดทั้งปี และคุณผู้ชมคะ เทคโนโลยีของกังหันลมที่ผลิตไฟฟ้านั้น ก็มีจุดเริ่มต้นที่ประเทศนี้ค่ะ ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน และนั่นก็ทำให้เดนมาร์กเป็นประเทศที่มีกำลังการผลิตไฟฟ้าสำรองจากพลังงานลมมากที่สุดในโลก ในขณะที่ประเทศอื่นๆ ผลิตไฟฟ้ามาจากพลังน้ำและพลังงานความร้อน ซึ่งมีต้นทุนการผลิตต่อหน่วยที่ถูกกว่า ด้วยเหตุนี้ชาวเดนมาร์กจึงต้องจ่ายค่าไฟฟ้าสูงถึง 2.3 โครนเดนมาร์กต่อหน่วยเลยนะคะ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 12 บาทค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศในกลุ่มยุโรปนะคะที่จ่ายค่าไฟสูงที่สุดค่ะ ในขณะเดียวกันภาคอุตสาหกรรมของเดนมาร์กเอง รัฐบาลได้กำหนดอัตราค่าไฟฟ้าขั้นปานกลางไว้ที่ 0.67 โครนต่อหน่วย หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 3.50 บาท และชาวเดนมาร์กนั้นส่วนใหญ่แล้วเขาก็บอกว่าเขารับได้ค่ะ และผลสืบเนื่องจากวิกฤตการณ์น้ำมันในครั้งนั้นนะคะ นอกจากจะสร้างการเปลี่ยนแปลงทางด้านของนโยบายพลังงานในประเทศนี้แล้ว ยังส่งผลไปถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายอื่นๆอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มอัตราภาษีการจดทะเบียนรถยนต์ใหม่ รวมถึงค่าบริการที่จอดรถยนต์ในกรุงโคเปนเฮเกนนั้น ก็มีอัตราที่สูงมากขึ้น และสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ส่งผลให้ชาวเดนมาร์กนั้นหันมาใช้จักรยานมากยิ่งขึ้น แหมคุณผู้ชมคะที่นี่นะคะไม่ใช่เฉพาะชาวเดนมาร์กเท่านั้นนะคะที่นิยมใช้จักรยาน นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่นี่ อย่างกลุ่มที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาจากสหรัฐอเมริกา พวกเขาก็เลือกที่จะเดินทางจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งทัวร์ทั่วโคเปนเฮเกนเนี่ยด้วยรถจักรยานเช่นกันค่ะ ไม่เพียงแต่ชาวเดนมาร์กและกลุ่มนักท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในกรุงโคเปนเฮเกนไม่ว่าพวกเขาจะมาทำงานที่นี่ หรือว่ามาเรียนหนังสือ พวกเขาก็ใช้จักรยานเป็นพาหนะสำหรับเดินทางในชีวิตประจำวันค่ะ แหมคุณผู้ชมคะเพื่อให้สมศักดิ์ศรีของการเป็นเมืองแห่งจักรยานของโลก ดังนั้นรัฐบาลของที่นี่จึงลงทุนสร้างเส้นทางสำหรับจักรยานและคนเดินเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา รัฐบาลของเดนมาร์กนั้นได้มีการส่งเสริมให้ชาวเดนมาร์กมาใช้จักรยานมากขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ถนนแทบทุกสายของกรุงโคเปนเฮเกนจะมีเลนรถจักรยานที่เชื่อมโยงถึงกันทั้งเมือง มีสัญญาณไฟจราจรของเลนจักรยาน แยกจากสัญญาณไฟจราจรของรถยนต์ ซึ่งเท่าที่พวกเราสังเกตก็จะเห็นว่าผู้คนที่นี่ใช้จักรยานเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งตลอดเวลาค่ะ และจากผลสำรวจล่าสุดนะคะ เมื่อปี 2014 นั้น มีจำนวนผู้ใช้จักรยานในกรุงโคเปนเฮเกนสูงถึง 45% เลยทีเดียวค่ะ และนั่นแหละค่ะ จึงเป็นที่มาของการรณรงค์ให้กรุงโคเปนเฮเกนนั้นเป็น the world's best city for bicycle ค่ะ
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
และตอนนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาที่จุดที่เขาบอกว่าใครก็ตามที่มาเยือนกรุงโคเปนเฮเกนห้ามพลาดที่จะต้องมาที่นี่ นี่คือถนนสายช้อปปิ้งที่เขาว่ากันว่ายาวที่สุดในทวีปยุโรปเลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชม แต่สาระสำคัญของการมาที่นี่คุณผู้ชมทราบไหมคะคืออะไร คนส่วนใหญ่เขานิยมปั่นจักรยานมาค่ะ นี่คือสตอยสตรีทค่ะคุณผู้ชม เป็นหนึ่งในปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนกรุงโคเปนเฮเกน เพราะว่าถนนสายนี้มีสินค้าแบรนด์เนมให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ซึ่งที่นี่เราก็จะได้เห็นผู้คนจำนวนมากนะคะ ที่ปั่นจักรยานมาเลือกซื้อสินค้า และตามตรอกซอกซอยต่างๆ เขาก็จะมีการทำเป็นจุดจอดจักรยานไว้บริการอย่างดีเลยละค่ะ ไม่เพียงแต่ชาวเดนมาร์กเท่านั้นนะคะ แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาที่นี่ พวกเขาก็นิยมใช้จักรยานเป็นพาหนะเดินทางเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ อีกด้วยนะคะ ซึ่งรัฐบาลเองก็มีนโยบายชัดเจนค่ะคุณผู้ชม ในการส่งเสริมให้มีการใช้จักรยาน โดยที่เดนมาร์กนั้นจะมีหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อว่า Cycling Embassy of Denmark ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการใช้รถจักรยานโดยเฉพาะ จนทำให้กรุงโคเปนเฮเกนนั้นเป็นสวรรค์ของนักปั่นจักรยานทั่วโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ และตอนนี้นะคะ เรานั่งรถออกนอกกรุงโคเปนเฮเกนมาประมาณสัก 35 กิโลเมตรเห็นจะได้ค่ะคุณผู้ชมคะเพื่อที่จะมายังสถานที่แห่งนี้ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะสามารถบอกเล่าเรื่องราวความเป็นนักคิด นักสร้างสรรค์ของชาวแดนิชหรือว่าชาวเดนส์ได้เป็นอย่างดี แต่คุณผู้ชมคะสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือว่า ไม่ว่าจะในกรุงโคเปนเฮเกนหรือว่าออกนอกเมืองมา ต้องยอมรับค่ะว่าชาวเดนมาร์กนั้นเขาขี่จักรยานกันเยอะจริง ๆ ค่ะ ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาเลยค่ะ อีกหนึ่งปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่นิยมชมชอบงานแนวโมเดิร์นอาร์ตก็คือที่นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ Louisiana Museum of Modern Art ที่นี่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ 1958 แล้วล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่จะบ่งบอกความเป็นนักสร้างสรรค์ของชาวเดนมาร์ก และสถานที่แห่งนี้มีการจัดแสดงงานศิลปะแนวใหม่ ที่สะท้อนความคิดที่หลากหลายอีกด้วย ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดของเดนมาร์กค่ะ เพราะว่ามีการจัดแสดงงานศิลปะสมัยใหม่ ซึ่งเดนมาร์กนั้นต้องบอกว่าเป็นชาติแรกๆของโลกเลยนะคะ ที่มีการฉีกกฎกติกาการออกแบบเดิมๆนำไปสู่งานที่ไม่มีกฎตายตัว ไม่มีอิทธิพลของศิลปะยุคเก่าเข้ามาเจือปน ส่งผลให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในปัจจุบัน และในแต่ละปีนั้นก็จะมีผู้มาเยือนเป็นจำนวนมากนะคะ ที่มาค้นหาแรงบันดาลใจจากสถานที่แห่งนี้ ที่นี่มีทั้งส่วนที่จัดแสดงผลงานนิทรรศการ ซึ่งเป็นห้องจัดแสดงผลงานภายในอาคาร นิทรรศการกลางแจ้ง ห้องกิจกรรมสำหรับเด็ก รวมไปถึงร้านอาหาร และร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกที่สามารถจัดวางได้อย่างลงตัว จึงไม่แปลกค่ะ ที่เราอาจจะใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะคะ ในการที่จะค้นหาและเรียนรู้จากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงผลงานแนว Modern Art หรือว่าแนวศิลปะสมัยใหม่นะคะ ซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โดยการนำเอาชิ้นงานของศิลปินชื่อดังทั่วโลกเนี่ยมาจัดแสดงที่นี่ อย่างเช่นช่วงที่พวกเรามาถ่ายทำที่นี่ก็จะจัดแสดงผลงานของปิกัสโซค่ะ ผลงานของศิลปินเลื่องชื่อทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาจัดแสดงที่ Louisiana Museum of Modern Art แห่งนี้อย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงที่นี่มีกิจกรรมต่างๆ ที่ก่อให้เกิดประสบการณ์และแรงบันดาลใจ สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความช่างคิด และการพยายามค้นหาสิ่งใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาของชาวเดนมาร์ก คุณผู้ชมคะ ทุกวันนี้มีชาวเดนมาร์กจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่ยังเดินทางมาที่นี่อยู่บ่อยครั้ง มาซึมซับชิ้นงานศิลปะ เพื่อให้พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆ หลายคนก็ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่พบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ้าง หรือว่าพบปะกับครอบครัวบ้าง มาที่นี่บ่อยๆ หลายคนโตมากับสถานที่แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม คือมาที่นี่เป็นระยะเวลา 10-20 ปีที่ผ่านมา นี่กระมังคะที่ทำให้ชาวเดนมาร์กนั้นมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีๆ แล้วก็สร้างนวัตกรรมที่ดีๆ เราจะไม่แปลกใจค่ะ ถ้าหากว่าสถานที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปครั้งต่อไปนั้น เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมหรือว่าสิ่งสร้างสรรค์ที่ดีๆของประเทศนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปยังฟาร์มกังหันลมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตั้งอยู่กลางทะเลทางด้านหลังเนี่ยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่นั่นพลาดไม่ได้นะคะ กับรายการโลก 360 องศา ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราก็ไปได้นะคะ ที่ Facebook ของรายการโลก 360 องศา รายการย้อนหลังคุณผู้ชมก็ไปที่ YouTube Channel ค่ะ อ่านเนื้อหาก็ไปที่ Post Today สัปดาห์หน้าเจอกันที่นี่ค่ะ ที่ประเทศเดนมาร์ก สวัสดีค่ะ
ด้วยความที่เป็นเกาะเล็กๆ ซึ่งไม่มีแหล่งเชื้อเพลิงเป็นของตนเอง แต่มีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีทันสมัย ทำให้ญี่ปุ่นให้ความสำคัญอย่างมากกับการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เชื้อเพลิงถูกใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยจะต้องไม่สร้างผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม โรงไฟฟ้าทาจิบานะวัน เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีด้านพลังงานไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น ตั้งอยู่ที่จังหวัดโทคุชิมะบนเกาะชิโกกุ โรงไฟฟ้าแห่งนี้นอกจากจะมีกำลังการผลิตรวมสูงถึง 2,800 เมกะวัตต์แล้ว ยังใช้เชื้อเพลิงถ่านหินน้อย และไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ในขณะที่เศรษฐกิจและสังคมญี่ปุ่นพัฒนาไปได้อย่างไม่สะดุด ด้วยแหล่งพลังงานที่มีเสถียรภาพ วิถีชุมชนและธรรมชาติรอบโรงไฟฟ้าก็ยังคงอยู่ได้ดีเช่นกัน อุทยานแห่งชาติเซโตไนไกคือแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก และเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าทาจิบานะวันอีกด้วย เพราะความไม่หยุดคิดจึงทำให้ญี่ปุ่นครองตำแหน่งประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีตลอดมา แต่ถ้าขาดซึ่งพลังงานที่มั่นคง และจิตสำนึกรับผิดชอบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้ว การพัฒนาดังกล่าวคงไม่สามารถก้าวมาได้ไกลจนถึงทุกวันนี้ สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ด้วยทำเลที่ตั้งของประเทศนี้นะคะคุณผู้ชม จึงทำให้ลมนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับประเทศนี้ มีที่นี่แหละค่ะที่อยู่กลางทะเลแล้วก็พวกเราเนี่ยจะต้องนั่งเรือออกมา สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider